สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เป็นการดูดวงชะตาแบบจรของชาวราศีกรกฎนะคะช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะนะคะโดยเน้นดูจากดาวที่มีการเคลื่อนไหวนะคะเพราะว่าจะมีอยู่ สี่ ดาวค่ะที่มีการเดินนั่นเองนะคะโดยการดูดวงชะตาของดิฉันนะคะจะดูด้วยกันสองรูปแบบนะคะรูปแบบแรกจะดูผ่านไพ่ยิปซีและปิดท้ายด้วยการดูพลังตัวเลขพญานาคราชดูแบบราศีนั่นเองดาวที่วิ่งค่ะนะคะก่อนที่เราจะไปดูนะคะต้องบอกก่อนนะคะการดูดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการดูเพียงเกณฑ์โดยทั่วไปไม่ได้เจาะดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะเพราะหากจะดูเจาะลึกเพื่อนๆต้องไปดูเป็นการส่วนตัวเท่านั้นนะคะซึ่งมันจะต้องดูในส่วนของ ลัคนาราศีเกิดหรือนะดูในส่วนของเวลาเกิดของเราประกอบด้วยนั่นเองมันจะมีความใกล้เคียงหรือแม่นยำมากกว่าในการดูเกณฑ์โดยทั่วไปนะคะฉะนั้นการดูเกณฑ์โดยทั่วไปนะคะหากนะคะการดูผ่านไพ่ยิปซีก็ดีตัวเลขก็ดีค่ะส่วนไหนที่เป็นด้านดีนะคะและเป็นด้านที่เราฟังและสบายเป็นพลังงานดีๆเราก็รับสิ่งนั้นเอาไปปรับเอาไปแก้หรือเอาไปพิจารณาในเรื่องของชะตาเราค่ะส่วนหากนะคะดูแล้วเป็นพลังงานลบพลังงานไม่ดีสิ่งนี้ค่ะสิ่งนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังค่ะหรือนะคะอย่าไปยึดไว้กับพลังงานไม่ดีค่ะเพราะชีวิตเราค่ะสามารถกำหนดชะตาเป็นคนเหนือดวงชะตาได้หากเราเข้าใจเรื่องภาวะคลื่นแรงสั่นสะเทือนค่ะเพราะภาวะตรงนี้ค่ะมีผลการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์มากมายค่ะเราทุกคนค่ะเป็นเสมือนแม่เหล็กดึงดูดไอ้ตัวแม่เหล็กของเราคือคลื่นอารมณ์ของเราเพราะคลื่นอารมณ์ของเราเนี่ยแหละค่ะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราทั้งนั้นนี่คือวิทยาศาสตร์ค่ะนะคะฉะนั้นหากเราเข้าใจตรงนี้คุณก็จะเป็นคนเหนือดวงนะคะเรามาเริ่มดูเริ่มเรื่องแรกก่อนเลยนั่นก็คือไพ่ยิปซีค่ะนะคะดิฉันจะดูไพ่จรไพ่ยิปซีนะคะว่าไพ่นะคะอ่าจะดูเกี่ยวกับสามเรื่องหลักๆค่ะคืองานเงินความรักนะคะมาดูไพ่ยิปซีก่อนนะคะด้วยไพ่เจ็ดใบค่ะเป็นอย่างไรบ้างมาดูไพ่ใบแรกก่อนนะคะไพ่ใบแรกสื่อถึงนะคะไพ่ใบนี้สื่อถึงตัวตนของคุณค่ะช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกนะคะมีความรู้สึกเลยช่วงนี้อยากที่จะเติบโตอยากที่จะนะคะดีกว่าเดิมค่ะอยากที่จะก้าวไปข้างหน้าประสบความสำเร็จใจคุณเนี่ยมองไปข้างหน้าการเติบโต นะคะไม่ว่าจะงานทุกเรื่องในชีวิตของคุณเลยคุณอยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการมองไปข้างหน้าและยังหมายถึงการเดินทางฉะนั้นไพ่นี้ไพ่ใบนี้ตกในดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือไปเที่ยวไปเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติได้เสมอนะคะเพราะไพ่ใบนี้สื่อถึงการเดินทางหรือการทำงานด้วยฉะนั้นตอนนี้ตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่กำลังที่จะเตรียมเดินทางค่ะนะคะไพ่ใบนี้มีอายุประมาณหนึ่งเดือนค่ะฉะนั้นคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติหรือการเดินทางได้นะคะเรามาดูไพ่ใบต่อมาค่ะไพ่ต่อมาเป็นไพ่เกี่ยวกับการเงินช่วงนี้การเงินของคุณได้มาไหลออกได้มาไหลออกแต่นะคะเป็นลักษณะไหลออกเพื่อนะคะเพื่ออะไรเพื่อการเดินทางเพื่อที่เรียนรู้หาประสบการณ์สิ่งใหม่ๆนั่นเอง ฉะนั้นการเงินของคุณจะมีเข้ามาไม่สาดไม่ขาดมือค่ะนะคะเรามาดูในส่วนของเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไงดีเลยช่วงนี้คุณมีเกณฑ์พูดและประสบความสำเร็จสื่อสารกับผู้คนมากเท่าไหร่ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จค่ะเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงการเจรจาต่อรองการทำงานที่มีนิติสัมพันธ์กับคนฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะไปเจอผู้คนและทำการค้าอะไรก็แล้วแต่ที่เจอผู้คนเยอะจะประสบความสำเร็จนะคะฉะนั้นช่วงนี้มิตรสหายค่อนข้างโดดเด่นถ้าเกิดคุณได้ไปทำงานร่วมกับเพื่อนฝูงก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับมิตรและก็อุปถัมภ์คุณด้วยมาดูในส่วนของบุตรบริวารบ้างนะคะบุตรบริวารช่วงนี้เกิดไพ่ใบนี้เกิดขึ้นหมายความว่าบางครั้งก็นะทำให้คุณรู้สึกดีบางครั้งก็ทำให้คุณเครียดวิตกกังวลแต่ไพ่ใบนี้ไม่มีอะไรค่ะคุณแค่นะคะส่งคลื่นของคุณเองคือมองด้านบวกแค่นั้นเองคนเรามันก็มีสองด้านเสมอค่ะฉะนั้น บางช่วงคนในครอบครัว คนในครอบครัวก็อาจจะทำให้คุณเครียดบ้างบางช่วงก็ทำให้คุณมีความสุขค่ะฉะนั้นวิธีแก้ค่ะถ้ามีภาวะแบบนี้ชวนกันไปทำบุญค่ะชวนกันไปเที่ยวหรือไปพักผ่อนนะคะพอได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเองนี่คือไพ่สำหรับครอบครัวค่ะเรามาดูไพ่ในเรื่องของคู่ครองบ้างคู่ครองเป็นยังไงช่วงนี้ค่ะถ้าเกิดคุณโสดมีเกณฑ์จะเจอคนที่สูงอายุมากกว่าและเป็นคนมีจิตใจดีมีเมตตาเข้ามาในดวงชะตาของคุณสำหรับคนที่โสดนะคะส่วนคนที่มีความรักแล้วคู่ครองจะดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะอุปถัมภ์เกื้อหนุนคุณค่ะนะคะฉะนั้นคนมีครอบครัวแล้วจะอุดมสมบูรณ์เพราะคนนะที่เป็นคู่ของคุณจะนะคะจะรักคุณมากเลยนะคะเราไปดูในส่วนของนะคะ ปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งที่คุณคิดอยู่จะนะคะสิ่งที่คุณคิดอยู่มันจะเป็นยังไงไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคุณมักจะคิดเรื่องการเงินค่ะนะคะหรือนะคะอนาคตที่คุณอยากจะขยายกิจการหรือรายได้ใหม่ๆค่ะนะคะหรือรวมถึงสิ่งใหม่ๆนะคะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงหากคุณนะคะหากคุณกำลังรอคอยการเงินค่ะคุณมีข่าวดีเรื่องการเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณนอกจากนี้ค่ะนะคะถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงงานขยายกิจการได้ไหมไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคุณสามารถเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนงานถ้าเกิดคุณเป็นพนักงานประจำคุณก็นะคะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้อ่าได้ได้ได้รับข่าวดีใหม่ๆที่เกี่ยวกับงานได้นะคะสำหรับคนที่มองเรื่องงานอยู่สำหรับคนที่มีกิจการแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ขยายกิจการนั่นเองนะคะนี่ก็คือภาพรวมนะคะที่เกี่ยวกับงานค่ะเราไปดูนะคะในส่วนของนะคะไพ่นะคะไพ่อนาคตและไพ่สรุปค่ะนะคะปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่จะได้รับการแก้ไขไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เปรียบเสมือนคุณเป็นพระราชนีอยู่บนบัลลังก์รอแก้ปัญหาอยู่และคุณก็มีบุคลิกเป็นผู้นำเป็นผู้ที่นักแก้ปัญหาอยู่แล้วฉะนั้นคุณอะไรที่คุณเจออยู่ตั้งสติอย่างเดียวค่ะอย่าไปกลัวและอย่าไปกังวลดึงสติเรามาอยู่กับปัจจุบันแล้วคุณก็จะแก้ปัญหานั้นได้ค่ะนะคะสรุปแล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกนะคะคุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงินมีเกณฑ์ขยายกิจการมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่อุดมสมบูรณ์เหมือนไพ่ใบนี้เป็นพระราชาที่อุดมทั้งเงินอุดมทั้งความคิดเฉลียวฉลาดอุดมทุกด้านนะคะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการเงินค่ะนะคะนี่ก็คือไพ่สำหรับนะคะชาวราศีกรกฎนะคะเรามาดูในเรื่องของนะคะในเรื่องของพลังตัวเลขกันบ้างค่ะนะคะมีดาวที่เดินนะคะที่เกี่ยวข้องกับคุณเลยตอนนี้ก็คือนะคะดาวทั้งสี่ดวงนะคะเดินทุกราศีค่ะเป็นการเดินในช่วงของเดือนนี้เป็นหลักนะคะก็มีดาวแรกเลยดาวที่เดินนะคะนั่นก็คือดาว อ่าดาวพุธนั่นเองเดินมาที่ราศีสิงห์ค่ะและตกกระดุมพระการเงินของคุณเลยค่ะนะคะฉะนั้นค่ะช่วงนี้ค่ะเรื่องการเงินของคุณเป็นยังไงช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีการเงินมาจากการพูดจาการสื่อสารการมีมนุษยสัมพันธ์ไอเดียความคิดสร้างสรรค์เพราะดาวพุธหมายถึงนะคนที่มีความคิดสร้างสรรค์คนเฉลียวฉลาดเข้ากับคนหน้าง่ายปรับนะปรับตัวเองกับคนง่ายปรับแล้วนะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องงานนะคะรวมถึงเรื่องเงินผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะฉะนั้นดาวพุธเนี่ยเข้ามานะคะที่ราศีสิงห์นะคะนั่นหมายความว่าในดวงชะตาของของชาวกรกฎค่ะก็จะมีเกณฑ์นะคะว่าคุณเนี่ยจะช่วงนี้งานจะเข้ามาค่อนข้างเยอะทำแล้วประสบความสำเร็จทำแล้วเห็นเงินค่ะ เพราะมันมีดาวอังคารดาวศุกร์ที่เกี่ยวกับการเงินจับคู่กันแล้วเฮงนะคะจับคู่กันแล้วเฮงฉะนั้นการพูดของคุณพูดและขยันนะคะขยันในการทำทำงานขยันในการเจรจาขยันในการขายค่ะก็จะประสบความสำเร็จดาวพุธเนี่ยหมายถึงงานอะไรงานที่เกี่ยวกับยุคดิจิตอลงานที่เกี่ยวกับการสื่อสารงานที่เกี่ยวกับการให้ข้อมูลคนค่ะถ้าเกิดคุณทำงานเกี่ยวกับนะคะออนไลน์ทำงานขายของออนไลน์เป็นโค้ชสอนคนผ่านออนไลน์หรือเป็นมีคอร์สออนไลน์ก็จะประสบความสำเร็จสูงได้รับเงินไวมากเลยนะคะและหมายเลขสามหมายถึงการเดินทางนะคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางและทำเงินได้จากการเดินทางด้วยนะคะเพราะมีดาวศุกร์ดาวศุกร์หมายถึงการเงินนั่นเองการเงินจากธุรกิจการค้านะคะธุรกิจการขายได้หมดเลยฉะนั้นช่วงนี้เงินมีเกณฑ์จะเข้ามาหาคุณจากการค้าการขายนะคะหรือความคิดสร้างสรรค์ของคุณการเดินทางของคุณเป็นหลักเลยนะและนอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของดาวการเงินของคุณเนี่ยมันยิงไปที่สุภะความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์นะคะซึ่งเป็นดาวพฤหัสนั่นเองฉะนั้นมีเกณฑ์ที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ลุ่งสำเร็จลุยลุยเต็มที่ค่ะและก็มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะเพราะสุภะมันยังหมายถึงการเดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยหมายถึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินโดดเด่นมากเลยฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ได้รับนะโชคด้วยนะคะโชคนะคะเป็นลาภะของคุณเนี่ยตกดาวศุกร์อีกนะคะฉะนั้นนะคะศุกร์บวกกับนะ มฤตยูค่ะนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่นะคะจะทำธุรกิจนะคะกับนะทางไกลธุรกิจนะคะที่เป็นเกี่ยวกับนะคะ ที่ ห่าง จากที่อยู่อาศัยของคุณค่ะคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติก็ได้หรือ ทำธุรกิจทางไกลได้หมดเลยและทางธุรกิจต่างประเทศได้หมดเลยและทำให้คุณได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนั่นเองสำหรับในเรื่องของโชคลาภนะคะค่อนข้างโดดเด่นมากโชคลาภนะคะมาจากนะคะดาวศุกร์ด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะมาดูในส่วนของนะคะการงานบ้างค่ะกัมมะนะคะในดวงชะตาของคุณกัมมะเนี่ยตกนะคะดาวพฤหัสกับราหูค่ะนะคะนั่นหมายความว่างานของคุณค่ะนะคะ มีเกณฑ์ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ที่ทำอะไรก็เห็นเงินนะคะเพราะนะคะลา ราหูหมายถึงต่างประเทศอีกนะคะและงานที่คุณจะทำเนี่ยก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาอีกนะคะบวกกับนะคะเลขราหูบวกกับพฤหัสรวมกันแล้วนะคะมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียใหม่ๆทำแล้วประสบความสำเร็จสูงนะคะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์จะมีไอเดียและได้ขยายกิจการหรือทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับงานของคุณด้วยค่ะนะคะนอกจากนี้นะคะ หมายเลขห้าหรือพฤหัสยังตกนะยังตกราชาโชคอีกนะคะโอ้โหตำแหน่งกัมมะด้วยฉะนั้นการเงินของการงานของคุณค่ะมันตกราชาโชคฉะนั้นคุณลุยเต็มที่เลยเพราะคำว่าราชาโชคคุณทำแล้วสำเร็จคุณทำแล้วเห็นเงินคุณทำแล้วรับเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่จากการทำงานด้วยนะคะฉะนั้นนะคะบุญเก่าหนุนด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนด้วยนะคะเพราะพฤหัสยังหมายถึงบุญเก่านะคะบุญเก่าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะประทานพรให้ไอเดียให้ผู้คนกับคุณนะคะนี่คือเรื่องงานโดดเด่นมากเลยนะคะ ในส่วนของนะคะดาวที่มีการย้ายค่ะดาวอาทิตย์ค่ะนะคะดาวอาทิตย์ย้ายจากนะคะเมถุนมาที่กรกฎ นะคะ มาที่ตัวตนของคุณลัคนาของคุณเลยนั่นหมายความว่าช่วงนี้ค่ะนะคะคุณจะเฉลียวฉลาดมากนะคะถ้าเกิดคุณลุยๆเต็มที่เลยทำงานเต็มที่นะคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณนะคะเพราะดาวอาทิตย์หมายถึงการริเริ่มสิ่งใหม่ๆการมีชื่อเสียงโด่งดังและมีอำนาจนะคะมีเกณฑ์มีอำนาจมีคนเคารพนับถือค่ะนะคะนอกจากนี้ก็มี ดาวนะคะดาวเกตนะคะตกอยู่ในตนุของคุณด้วยเดินมาอยู่ที่ตำแหน่งกรกฎเช่นเดียวกันค่ะดาวเกตนะคะดาวเกตเนี่ยหมายถึงนะคะ ไอเดียหมายถึง sixth sense พิเศษนะคะหมายถึงการทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จจากไอเดีย sixth sense ของคุณเลยนะคะฉะนั้นคุณก็นะเก้าหนึ่งบวกกันหมายถึงความเฉลียวฉลาดนะคะอ่ามหาอำนาจค่ะโอ้โหนะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างเยอะนะคะและดาวเกตยังหมายถึงต่างประเทศอีกนะคะตกในตัวตนของคุณด้วยมีเกณฑ์ที่ขยายกิจการไประดับโลกระดับประเทศนะคะและเห็นเงินเกิดขึ้นนั่นเองและก็มีเกณฑ์เดินทางสูงมากมีเกณฑ์มีอำนาจมีวาสนามีชื่อเสียงนี่คือส่วนที่ดีเลยและมีดาวจันทร์อีกดาวจันทร์เนี่ยหมายถึงความมีเสน่ห์นะคะและก็ผู้รักผู้ใหญ่เอ็นดูมีแต่ผู้คนชื่นชอบฉะนั้นความอ่อน อ่อนหวานของคุณเนี่ยประกบกับนะคะตัวตนของคุณด้วยนะคะตัวตนของคุณเนี่ยคือดาวจันทร์อยู่แล้วฉะนั้นดาวจันทร์ของคุณเนี่ยบวกคู่กันกับดาวเกตดาวอาทิตย์ค่ะมันก็ทำให้นะคะการสื่อสารของคุณค่ะนะคะถูกนะถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่ใครที่ทำงานประจำนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาเป็นพิเศษส่วนใครที่ทำงานประจำนะคะอ่าก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้เดินทางด้วยนะคะรวมถึงใครทำธุรกิจก็จะมีเกณฑ์ที่เดินทางไกลเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคนที่ทำงานธุรกิจนะคะนอกจากนี้มีดาวที่ต้องจับตาอีกหนึ่งดาวค่ะนะคะนั่นก็คือดาวที่เดินนะคะก็คือดาวจันทร์นั่นเองไปเดินไปที่ มออ่ามังกรค่ะเดินเดินไปที่มังกรนะคะและก็มังกรมีดาวเสาร์อยู่จับคู่กันหมายความว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะพูดผู้หลักผู้ใหญ่ให้มรดกให้ทรัพย์สินให้สิ่งของคุณค่ะนะคะเสน่ห์ของคุณเนี่ยแหละจะมัดใจให้ผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะนะอาจจะให้สินให้มรดกคุณหรือให้ทรัพย์สินคุณนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีนะเกิดขึ้นในชะตานั่นเองนะคะอาจจะได้รับอสังหาริมทรัพย์หรือ ให้เงินเป็นก้อนก็ได้ได้หมดเลยค่ะนะคะสำหรับช่วงชะตาของวันที่สิบเจ็ดจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะนะคะสิ่งที่ต้องระวังนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านที่ดีและด้านที่ต้องระวังบ้างค่ะนะคะด้านที่ดีจุดเด่นที่มีนะคะมีดาวที่ย้ายมาหรือเดินมาและมันเป็นจุดเด่นเป็นมหาจักรนะคะมหาจักรมีดาวอาทิตย์กับดาวพุธนั่นหมายความว่านะคะคุณจะมีในเรื่องของอำนาจชื่อเสียงเกียรติยศเกิดขึ้นทำอะไรก็ผู้หลักผู้ใหญ่รักเอ็นดูค่ะสนับสนุนคุณนะคะฉะนั้นวาสนาคุณช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นมากเพราะดาวอาทิตย์หมายถึงวาสนาอำนาจชื่อเสียงผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะรวมถึงนะดาวอาทิตย์ยังหมายถึงความคิดสร้างสรรค์การริเริ่มการขยายกิจการได้หมดเลยฉะนั้นเวลาคุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์คุณลุยๆเต็มที่ประสบความสำเร็จค่ะเพราะมหาจักรหมายถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ค่ะนะคะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่ทำอะไรและอุดมสมบูรณ์สำเร็จค่ะนะคะนอกจากนี้มีดาวพุธเป็นมหาจักรอีก คือดาวพุธหมายถึงการสื่อสารหากคุณทำงานออนไลน์หากคุณเป็นแม่ค้าไลฟ์ขายของคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำหรืออาจจะพลิกชีวิตเลยก็ได้นะคะรวยไปเลยนะคะเพราะมหาจักรมันหมายถึงฉับพลันไวสำเร็จนะคะนอกจากนี้ยังมี ในส่วนของราชาโชคอีกนะคะราชาโชคมีดาวนะพฤหัสตกในตำตำแหน่งกัมมะด้วยกัมมะหมายถึงงานฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณขยันทำงานเต็มที่คุณก็รวยค่ะทำงานแล้วประสบความสำเร็จทำงานแล้วได้เห็นเงินนั่นเองนะมีเกณฑ์ที่จะขยายกิจการใครเป็นลูกจ้างก็มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้กับคุณค่ะเพราะมันเป็นราชาโชคใครเป็นข้าราชการก็มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่เห็นผลงานของคุณนั่นเองนะคะนะนอกจาก มีดาวพฤหัสแล้วยังมีดาวพุธอีกนะคะเป็นราชาโชคโอ้โหนะดาวพุธเนี่ยสองเด้งเลยนะคะหมายความว่าไงนะคะคุณพูดและนะคุณพูดเนี่ยมีแต่มหาเสน่ห์เจรจาอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ พูดปุ๊บรวยนะคะนะความหมายของราชาโชคหมายถึงพูดแล้วทำเงินพูดแล้วนะคะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะนี่ก็คือด้านดีค่ะโดดเด่นมากคือเรื่องการเงินกับการงานค่ะนะคะส่วนจุดที่ต้องระมัดระวังค่ะจุดที่ต้องระมัดระวังก็คือนะคะสิ่งที่ต้องระวังเลยมันมีดาวเสาร์นะคะยิงไปที่ อ่า ดาวเสาร์เนี่ยยิงไปเล็งไปที่ดวงชะตาของคุณค่ะดาวเสาร์นะคะเล็งไปที่นะคะ ลัคนาของคุณหมายความว่า งานงานเข้ามาหาคุณเยอะเงินก็เข้ามาหาคุณเยอะก็อาจจะ เกิดภาวะเครียดได้นั่นเองต้องระวังคุณอาจจะเครียดนะวุ่นกับการทำงานนะโอ้โหไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยก็อาจจะทำให้คุณเครียดวิตกกังวลได้นะคะเพราะดาวเสาร์หมายถึงนะคะความเครียดความวิตกกังวลหรือการคิดมากนะคะฉะนั้นต้องระวังการคิดมากค่ะหรือการวิตกกังวลนะคะเพราะเวลาเราคิดมากเนี่ยมันอาจจะทำให้เราทำงานผิดพลาดได้ค่ะหรือตัดสินใจผิดพลาดได้ฉะนั้นต้องระวังและก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งดาวนะคะดาวจันทร์ยังสื่อถึงการเชื่อคนง่ายการไว้ใจคนง่ายตรงนี้ต้องระวังนะคะเพราะมันโดดเด่นมันยิงนะมันยิงหรือเล็งไปที่ดวงชะตาของคุณนั่นหมายความว่าเรื่องการเงินของคุณอย่าให้ใครหยิบยืมหรืออย่าไปเซ็นค้ำประกันใครค่ะไม่อย่างนั้นคุณอาจจะต้องมาร่วมรับผิดชอบกับเขาและก็อย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายค่ะใครให้เซ็นเอกสารชวนให้เราทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ค่ะนะคะให้ตรวจทานดูก่อนนะคะเพราะดาวจันทร์เนี่ยในช่วงเดือนนี้ค่ะเป็น เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินของคุณด้วยนะคะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการเซ็นเอกสารหรือใครให้ไปทำอะไรร่วมกันให้เราทำอะไรก็แล้วแต่ตรวจทานเอกสารหน่อยนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะส่วนข้อที่ต้องระวังข้อต่อมาค่ะต้องระวังเช่นเดียวกันค่ะช่วงนี้ดาวพุธเป็นดาวราชาโชคและมหาจักรกับคุณ แต่สิ่งหนึ่งคุณก็ต้องระวังด้วยเพราะนะตำแหน่งของของดาวพุธมีส่วนหนึ่งค่ะไปตกในส่วนของนะคะในส่วนของวินาศนั่นหมายความว่าเวลาคุณไปเจรจาต่อรองหรือทำอะไรก็แล้วแต่ต้องคอยตรวจทานเอกสารดีๆอะไรที่เกี่ยวกับนิติกรรมสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารตรวจทานดีๆค่ะนะคะระมัดระวังแค่นั้นเองนะคะเพราะบางครั้งคุณพูดเนี่ยทำให้คุณได้เงินมาง่ายแต่มันอาจจะมีสิ่งอื่นๆแทรกเข้ามาได้ฉะนั้นก็ตรวจก่อนค่ะเวลาไปเจรจาต่อรองอะไรก็แล้วแต่นะคะตรวจทานเอกสารเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะคะส่วนข้อที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือความมีทิฏฐิหรือเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะเพราะตรงนี้ก็อาจจะส่งผลเสียหายให้กับเราได้นั่นเองนี่ก็คือจุดที่ต้องระวังแต่ว่าหากเราดูแล้วจุดที่ต้องระวังมันอ่อนมากกว่าจุดแข็งจุดแข็งค่อนข้างดีมากกว่านะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆใช้จุดแข็งเยอะๆค่ะจุดอ่อนเนี่ยต้องควบคุมมันไว้อย่างเช่นอารมณ์ร้อน นะเครียดวิตกกังวลนะคะหรือนะคะพูดแบบไม่ได้คิดเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไปตรงนี้ก็ต้องระวังค่ะนะคะนี่ก็คือสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎช่วงนะคะวันที่สิบเจ็ดจนถึงสามสิบเอ็ดเดือนนี้ค่ะนะคะนะปิดท้ายด้วยพลังจิตดีๆค่ะเพื่อนๆทุกท่านฟังวันนี้ค่ะจะเห็นว่าโหราศาสตร์จะมีทั้งบวกและลบเสมอค่ะนะคะนะไม่ว่าจะหมอท่านใดก็แล้วแต่ถ้าไปฟังจะมีการแจ้งเตือนเสมอค่ะนะคะให้เราระมัดระวังนั่นเองนะคะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญค่ะจุดดีเรานำสิ่งนั้นเอาไปปรับไปแก้ถ้าจุดที่นะคะไม่ดีค่ะ ในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับเราเลยหรือเรามีนิสัยลักษณะแบบนี้ก็ต้องนะระมัดระวังค่ะควบคุมในจุดที่เป็นข้ออ่อนของเราหรือจุดอ่อนของเราค่ะนะคะปิดท้ายด้วยพลังจิตค่ะเราทุกคนค่ะสามารถควบคุม ชีวิตเราได้เราสามารถที่จะกำหนดทิศทางชีวิตของเราได้ค่ะหากเราค่ะนะคะหากเราควบคุมสองสิ่งนี้ค่ะควบคุมคลื่นพลังงานของเราก็คือความคิดและคลื่นอารมณ์ของเราทั้งสองอย่างนี้ถ้าเราควบคุมให้มันอยู่ในคลื่นพลังดีๆเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาเพราะสิ่งที่ดิฉันพูดเนี่ยมีผลการวิจัยวิทยาศาสตร์นะคะ confirm ว่าอารมณ์ความรู้สึกของเรามันเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราหากวันนี้เราต้องการเงินเราต้องการความรักเราต้องการงานประสบความสำเร็จเราแค่ใช้ทั้งความคิดและอารมณ์ของเราค่ะสองสิ่งนี้ไปอยู่เฉพาะคลื่นดีๆที่เราปรารถนาเท่านั้นเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะนะคะนี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับชาวราศีกรกฎค่ะนะคะดิฉันก็จะปิดท้ายด้วยโหราศาสตร์ตำราที่ดิฉันนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะก็มีตำราพลังไพ่ยิปซีค่ะนะคะและพลังตัวเลขพญานาคราชที่ดิฉันเองเป็นผู้เขียนเองนะคะก็นำมานำเอามาทำนายดวงชะตาหรือพยากรณ์ในวันนี้ค่ะปิดท้ายด้วยนะคะดิฉันก็จะปิดท้ายด้วยตำราโหราศาสตร์ค่ะที่ดิฉันเขียนขึ้นมาค่ะนะคะตำราโหราศาสตร์ที่เขียนขึ้นมานะคะก็เป็นการปิดท้ายนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะนะคะใครสนใจเรียนนะคะใครสนใจเรียนนะคะไพ่ยิปซีพลังตัวเลขสามารถติดต่อดิฉันได้ผ่านนะคะ ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการนะคะใครที่ต้องการในส่วนของนะคะใครที่ต้องการในส่วนของดูโหราศาสตร์เป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ค่ะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ